สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน อี พี ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้แล้วนะคะ วันนี้เราคิดว่าเราจะมาสร้างเป็นห้อง ห้องเรียกว่าห้องอะไรนะ ศัลยกรรมเนาะ ห้องตรวจศัลยกรรมทั่วไป แล้วก็จะสร้างเป็น ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ไม่ใช่สร้างสิ จ้างพนักงานเพิ่มนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนไข้เราน่าจะมีเยอะมากและ เพราะว่า หนึ่งวันเราสามารถรับคนไข้ได้มากสุด เก้าสิบ คนเนาะ ตอนนี้ก็คือเยอะมากนะคะ ก็คือไปแอบเล่นมาด้วยนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึง อ่ะ เก้าอี้เปลี่ยนแล้วหนึ่งนะคะ ปรับมุมใหม่ แล้วก็ย้ายโซนที่เป็นห้องพักพนักงานของแผนกฉุกเฉินตรงนี้นะคะ ไปไว้บริเวณตรงนี้เนาะ และหลังจากนั้นเราก็สร้างเป็นห้องพักพนักงานของแผนก ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ หรือห้องเอ็กซเรย์นะ น่าจะเป็นห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เนาะตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ยังได้มาสร้างเป็นขยายเพิ่มอีกนะคะ ขยายโรงพยาบาลเราเพิ่มขึ้นอีก โอเค ที่จะรองรับเกี่ยวกับพวก service ต่างๆ ก็คือจะมีทั้งห้องชันสูตรศพ ห้องเย็น gift shop โรงอาหาร แล้วก็จะเป็นที่ขายยาประมาณนี้นะคะ เราก็เลยแบบสร้างใหญ่ๆเพื่อรองรับไว้เนาะ แล้วก็ไปสร้างกำแพงอะไรมานิดนึงนะคะ โอเค หลังจากอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราบอกว่าเราจะมาทำแผนกฉุกเฉินเพิ่ม ห้องตรวจฉุกเฉินเนาะ เพราะคนไข้ตอนนี้คือมีเยอะมากแล้ว เอาไว้ตรงไหนดี อ่า คิดว่านะคะ คิดว่า คิดว่า เอาไว้ตรงไหนดีนะ เอาไว้ตรงนี้ดีไหม เนาะ เดี๋ยวย้าย ย้ายตรงแผนกที่เป็นอายุรกรรมมาไว้บริเวณตรงนี้เนาะ แล้วก็แผนกศัลยกรรมไว้บริเวณตรงนี้ นอกนั้นก็ให้เป็นแผนกฉุกเฉินไปตรงนี้นะคะ โอเค มามาสร้างกันเลย เร่งสปีดไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใน อ่า เป็นห้องตรวจโรคเนาะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะ ให้เขาไปทำงานกันตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะทำงานได้โอเคไหม โห เลือดหยดเต็มทางเลยจ้ะ เขาเป็นอะไรมาคนนี้ ข้อเท้าฟกช้ำ โอเค โห เลือดเต็มเลยอะ ตอนนี้คือคนไข้เยอะมากนะคะ คนไข้ติดตามอยู่อาการทรุดลงไปแล้วหนึ่ง อ๋อ เราควรที่จะ ทำเตียงเป็นเตียง ไอ ซี ยู เพิ่มนะเนี่ย เอาจริงแล้ว เพราะว่าเรามีแค่สามเตียงเนาะ เอาอีกสักสองเตียงนะคะ ทำเผื่อไว้ก่อนสักเล็กน้อย เพราะว่าคนไข้เรามีเยอะเสียเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ อืม ไอ ซี ยู พยาบาลมีกี่คนเนี่ย พยาบาลมีกี่คนเนาะ อ๋อ พยาบาลมีน้อยจังเลย สัก จ้างมาอีกสักเล็กน้อย สักสองคน โอเค มาวางเตียงกันนะคะ สองเตียงพอ ฮะ เงิน เงินหมดเหรอ เงินหมดหรือว่าวางไม่ได้ น่าจะวางไม่ได้นะคะ เขาต้องการอะไรเพิ่มอีกอะ อ่ะ อ่ะ ตอนนี้คือเงินหมดจริงละ โอเค รอให้เงินบวก โอเค ตอนนี้โรงพยาบาลเราก็คือเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วเนาะ หรือขนาดปานกลาง น่าจะปานกลางแหละ ตอนนี้ก็จะบวกนะคะ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนไข้ที่จะมาโรงพยาบาลเรานะ ตอนนี้โรงพยาบาลเราแค่สามดาวเองเนาะ ห้องฉุกเฉิน โห ดาวหนึ่งสองดาวเนี่ย น่าจะวุ่นวายแหละ ก็ไม่วุ่นวายเปล่า พนักงานก็แบบ นั่ง นั่งเล่นอะไรปกติอยู่ น่าจะเป็นที่ เอ่อ การทำความสะอาดมั้ง นะคะ แล้วก็ของตกแต่งอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเรามีเงิน ว้าว พูดปุ๊บมีเงินปั๊บค่ะ เรามีเงินแล้ว โอเค งั้นเราไปสร้างเป็น อ่า โรงอาหารกันเถอะ กำลังจะบอกว่าถ้าเรามีเงินเราจะไปสร้างโรงอาหารเนาะ เราจะสร้างโรงอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ เขาถึงจะเดินมาง่ายๆเนาะ โรงอาหารอยู่ไหนเอ่ย โอเค อันนี้ อันไหนอันใหญ่กว่ากันนะ อันนี้อันใหญ่ อ่ะ โอเค เท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย แปดพันห้าร้อย เอง ถูกอยู่ อันนี้ก็ห้องอ่านหนังสือนะคะ ห้องอ่านหนังสือห้องเรียนหนังสือไหมอะ แบบห้องศึกษาประมาณเนี้ย อ่ะ โอเค วางไป เปลี่ยนทางเข้าได้ไหม อยากเปลี่ยนทางเข้า เปลี่ยนทางเข้านิดนึงนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็ยังเหลือห้องที่เป็นห้องขายยานะคะ ห้องรับยาประมาณนี้ อ๋อ เขาต้องการแบบ อ่า คนมาทำอาหารด้วยใช่ไหม หรือยังไง อันนี้เอาเป็นทางเดินเลยแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปทำ ทำเป็นห้องพักพนักงานไหมอะ Service Office เหรอ ยังยังยัง เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดก่อน แล้วก็เป็นห้องสุขานะคะ โอเค เป็นห้องเล็กๆ อะไรที่เราสร้างเองได้เราก็จะสร้างนะคะ ประหยัดเวลาได้เราก็จะประหยัดเนาะ อันนี้สอง ได้อันเดียวเนาะห้องน้ำเนี่ย โอเคขอ เอาเป็นอันเดียวแล้วกัน เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำ อ๋อ ตรงนี้ไม่ ไม่ต้องจ้างเชฟใช่ไหม ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้างคนทำอาหารมาให้เนาะ เขาก็จะทำอาหารมาให้เราเองเลยเนาะ โอเค นึกว่าต้องจ้างเชฟอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ จ้างแม่บ้านไป จ้างแม่บ้านกับพ่อบ้านสองคน ตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก็สี่ทุ่มแล้ว รักษาคนไข้เจ็ดสิบคนต่อวัน มีคนไข้อีกสักสองคนไหมอ่ะ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ เจ็ดสิบคนนี้ได้อะไรอ่ะ เพิ่มผู้ป่วยเหรอ เพิ่มผู้ป่วยมาเนาะ เงินสนับสนุนจากรัฐคือ quest ต่อไปคือรักษาคนไข้แปดสิบคนต่อวัน น่าจะได้อยู่ วันต่อไปน่าจะได้นะคะ เอ้ย ไม่ได้ว่ะ เพราะว่าชื่อเสียงเราหมดไปแล้ว ชื่อเสียงหมดหมายถึงเป็น quest นะคะ quest มีระยะเวลาให้สามวัน เขาก็จะเพิ่มชื่อเสียงให้เราแค่สามวันเนาะ โอเค ตอนนี้มีเงินอยู่สองหมื่นสี่ ไปสร้าง gift shop ดีไหมอะ อ่า เมื่อวานเงินบวกเท่าไหร่อะ เมื่อวานเงินบวกเจ็ดพันอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินดีไหม เอ่อ อย่าพึ่งดีกว่า เพราะว่ามันต้องจ่ายค่าพนักงานกะเช้าอีก น่าจะเป็นหมื่น หมื่นห้า หมื่นหกอยู่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ถ้าเราใช้นี่ ก็จะติดลบเนาะเงินเรา เฮ้ย ทำไมมาบ่อยจังเลย ติดเชื้อราเหรอ คนเนี้ย อ่ามี quest ซื้อรถพยาบาลสามคัน อย่าเพิ่งซื้อเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าซื้อมาเราก็ไม่มีห้องฉุกเฉินที่จะรับเขานะคะ เผื่อรถพยาบาลมาพร้อมกันสามคันแบบเนี้ย ห้องฉุกเฉินมีแค่สอง แล้วเผื่อคนไข้ที่ มีอาการทรุดลงแบบ ทรุดลงตาตามพื้นทางเดินอะไรแบบนี้ เขาก็จะวิ่งไปห้องฉุกเฉินก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่ง เราควรมีห้องฉุกเฉินประมาณสัก ห้าห้องนะคะ ถึง ถึงเอารถเพิ่ม ห้องฉุกเฉินห้องนึงก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หมื่น หมื่นห้า ประมาณเนี้ย โอเค ผู้ป่วยก็กลับบ้านกันหลายคนแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อกี้เขาก็เช็คบิลกลับบ้านเนาะ โอเค คนนี้เท่าไหร่ ราคา สองพันสามร้อย อืม ค่าจ่ายค่านอนเนาะ โอเค คนไข้เริ่มทยอยมายัง เควสรักษาคนไข้ แปดสิบ คนเนี่ยจะได้ไหมเนาะ คนไข้นี่ วินิจฉัยผิดเหรอ ใครเป็นคนวินิจฉัย โห วินิจฉัยผิด แพทย์เราวินิจฉัยผิด ถ้าเขาวินิจฉัยไปเรื่อยๆ เขาก็จะอัพเป็นเลเวลนะคะ เราก็สามารถที่จะให้เขา อ่า อยากความมีความชำนาญเกี่ยวกับอะไรบ้าง ทักษะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็สามารถแนะนำเขาได้เนาะ นี่ อืม นี่ Service Office นะคะ อ๋อ Service Office ก็ไม่ได้ใหญ่นี่ อ้าว อันนี้มันกำแพงห้องน้ำ Service เหรอ อ๋อ Service ก็จะเป็นห้องผู้อำนวยการไหม หรือว่ายังไง ไม่น่าใช่ อันนี้ต้องจ้างคนเนาะ จ้างพนักงาน อ๋อ หัวหน้า หัวหน้าแผนกประมาณนั้น หึ เยอะเกินไปเหรอ อะไรทำไมจ้างไม่ได้ ได้แค่ตอนเช้าเนาะ เราก็ยังไม่เก็ตนะคะ <laughs> เกี่ยวกับอะไร น่าจะหัวหน้าแบบหัวหน้าพ่อบ้านแม่บ้านประมาณนั้น แต่ทำไมห้องนี้มัน มันไม่มีคนที่จะมาทำให้อ่ะ เหมือนห้องนี้ เพราะว่ามันมีโต๊ะไง ตอนกลางคืนเขาจะไม่ทำงานเนาะ โอเค ตอนกลางคืนห้องจะปิด โอเค เรามาดูต่อกัน เราบอกว่าเราอยากจ้างเป็น ไม่ใช่จ้างสิ เราอยากสร้าง สร้างและจ้างพนักงาน อ่ะ ใช่ค่ะ โอเค งั้นเรามาจ้างกัน ทั้งจ้างทั้งสร้างเลย อันนี้พนักงาน โอเคค่ะ เราก็ได้จ้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะทำงานได้ดีกว่าหนึ่งคนเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำเป็นห้องชันสูตรศพนะคะ แล้วก็ห้องเย็นเนาะประมาณนั้น แต่เราจะไปแอบเก็บเงินก่อน เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะแน่เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ